ฟุตบอลคือกีฬายอดนิยมของผู้คนเกือบทั้งโลกครับ และมีทัวร์นาเมนต์แข่งขันช่วงชิงความสำเร็จระดับชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์ระดับทวีปอย่างยูโร เอเชียนคัพ หรือว่าแอฟริกันเนชั่นคัพ เรื่อยไปจนถึงการแข่งขันโอลิมปิกหรือบิ๊กอีเวนต์อันดับหนึ่งของมวลมนุษยชาติอย่างฟุตบอลโลก แต่วันนี้ครับ เราจะไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันมาก่อน และว่ากันว่านี่คือหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลที่มีคุณค่า ไร้ซึ่งการแสวงหาผลประโยชน์ อีกทั้งยังมอบความหมายของชีวิตและโอกาสในการไถ่บาปเพื่อกลับเข้าสู่สังคมให้กับเหล่าผู้เข้าแข่งขันได้มากที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา วันนี้เราจะมาพูดถึงความยิ่งใหญ่ของ Homeless World Cup หรือฟุตบอลโลกของคนไร้บ้านกันครับ Homeless World Cup คือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่เริ่มจัดอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2003 ที่เมืองกราสประเทศออสเตรียครับ ก่อนจะจัดแบบต่อเนื่องปีต่อปีมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ โดยไม่ต้องรอ 4 ปีครั้งเหมือนกับฟุตบอลโลกที่เรารู้จักกันนะครับ แต่จะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนเมืองเจ้าภาพไปเรื่อยๆ อาทิเช่นโคเปนเฮเกน เมลเบิร์น มิลาน ริโอเดจาเนโร ซานติอาโก อัมสเตอร์ดัม กลาสโก เรื่อยมาจนถึงปี 2024 ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ โดยตอนแรกจะมีแค่การแข่งขันทีมฟุตบอลชายเพียงอย่างเดียว ก่อนจะใส่ทีมฟุตบอลหญิงเข้ามาเพิ่มตั้งแต่ปี 2008 และก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยครับ Homeless World Cup เป็นการแข่งขันฟุตบอลโต๊ะเล็กฮะ มีผู้เล่นตัวจริงแค่ฝั่งละ 4 คนและสำรองอีก 4 โดยที่ผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเอาตัวเองออกมาจากกรอบสีเหลืองที่เราเห็นกันอยู่นี้ไม่ได้นะครับ โกลของทัวร์นาเมนต์นี้จะทำได้แค่เซฟประตูกับจ่ายบอลให้เพื่อนอย่างเดียว โดยไม่มีสิทธิ์ลองยิงประตูด้วยตัวเองเป็นอันขาด และจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อยหนึ่งคนในทีมที่ยืนอยู่ในแดนของคู่แข่งอยู่เสมอ หรือพูดง่ายๆก็คือห้ามถอยลงไปจอดรถบัสตั้งรับทั้งทีมเป็นอันขาด Homeless World Cup มีประเทศเข้าร่วมเป็น partner มากกว่า 80 ชาติณตอนนี้ครับ และมีชาติเข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละครั้งมากกว่า 40 ทีม คิดเป็นนักกีฬาราวๆ 400 คน เตะ 1 เกมใช้เวลา 14 นาที แบ่งเป็นครึ่งละ 7 นาทีเท่านั้น ผู้ชนะได้ 3 แต้ม และจะไม่มีการจบแบบเสมอกันนะครับ เพราะถ้าหากจบเกมทำอะไรกันไม่ได้ พวกเขาจะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษทันที โดยผู้ชนะจากการยิงจุดโทษจะได้ 2 แต้ม ขณะที่ผู้แพ้จะได้ 1 แต้ม นั่นคือกฎในสนามแบบคร่าวๆของ Homeless World Cup ฮะ แต่ point สำคัญของทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือมันไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ได้นะครับ แต่มันจะต้องเป็นผู้คน homeless หรือคนที่ต้องการโอกาสในการกลับคืนสู่สังคมเท่านั้น โดยหวังใช้ฟุตบอลเป็นแรงกระตุ้นในการสร้างกำลังใจและความหมายให้กับชีวิตของพวกเขาเอง ซึ่งถ้าจะให้แจกแจงชัดกว่านี้แบบเป็นข้อๆเลยก็คือ 1. ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะต้องมีอายุขั้นต่ำ 16 ปี 2. ต้องไม่เคยเข้าร่วมการแข่งขัน Homeless World Cup มาก่อน นั่นแปลว่านักกีฬาแต่ละคนจะได้เล่นทัวร์นาเมนต์นี้แค่คนละ1ครั้งในชีวิตเท่านั้นครับ ข้อที่ 3 ต้องมีสถานะเป็นคนไร้บ้านไม่มากก็น้อยณจุดใดจุดหนึ่งของชีวิตในช่วงราวๆ1ปีหลังสุด โดยมีจดหมายรับรองจากประเทศตัวเองว่ามีสถานะเป็นคนไร้บ้านจริงๆ 4. มีสถานะเป็น asylum seekers หรือถ้าแปลออกมาตรงๆก็คือผู้แสวงหาที่ลี้ภัย อารมณ์คล้ายๆผู้อพยพที่เดือดร้อนจนต้องโยกย้ายออกจากบ้านเกิดมาอาศัยอยู่ในต่างแดนอะไรประมาณนั้นครับ อาทิเช่นสมมุติว่าคนอัฟกานิสถานอพยพย้ายถิ่นมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนื่องจากภาวะสงครามในประเทศตัวเอง พวกเขาก็จะได้สิทธิ์ในการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษใน World Cup ของ Homeless เช่นเดียวกันครับ และข้อที่ 5 คนคนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในช่วงเข้าโปรแกรมฟื้นฟูเลิกสิ่งเสพติดชนิดต่างๆ และจะต้องเคยมีสถานะเป็น homeless ณจุดใดจุดหนึ่งของชีวิตในช่วงราวๆ 2 ปีหลังสุด ถ้าใครมีคุณสมบัติเหล่านี้ พวกเขาก็สามารถคัดตัวในประเทศของตัวเองเพื่อลุ้นติดทีมชาติไปลุยศึก Homeless World Cup ได้ทันทีครับ มันเป็นทัวร์นาเมนต์ global ระดับโลก ทุกคนฝึกซ้อมเตรียมตัวกันมาอย่างจริงจัง เช่นเดียวกับกลุ่มแฟนบอลที่ก็ยกทัพมาเชียร์ทีมชาติของตัวเองกันอย่างสนุกสนาน แต่ผมจะไม่โกหกหรอกครับ ในแง่ของจำนวนคนดูและความ popular มันไม่มีอะไรเทียบได้กับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลดังๆที่เราเคยดูกันแน่นอน อย่างไรก็ตามนะฮะ สิ่งที่ทำให้ Homeless World Cup เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าในแบบที่การแข่งขันฟุตบอลรายการอื่นๆให้ไม่ได้ก็คือ มันมอบความหมายของชีวิตและก็เป้าหมายชีวิต มอบกำลังใจ และโอกาสในการที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ไปต่อยอดให้กับหลายๆคนที่อาจจะเคยหลงทาง เคยทำผิด เคยท้อแท้กับสิ่งต่างๆให้ได้กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งให้กับชีวิตของตัวเองอีกครั้งครับ
I went through quite a rough stage during my life. I was a rebellious, horrible little girl who was self-centered and didn't really care about anyone apart from herself. Now I would describe myself as a mature young woman, and I'd like to think that I'm inspiration to others.
There is a lot of people who are homeless in the world, millions of people.
So what we're using football to do is to change people's lives. It's about the players, about the people who maybe would come on the project, change their lives as a result of playing football. So get jobs, houses, get off drugs, etc., etc.
I was a heroin addict for like 15 years, and 5 years ago I kicked off of it, and yeah, I started to do my old passion again when I was addicted, you know. Yeah, you have junkie friends, and when you're clean, you don't want to hang out with your junkie friends anymore. So those are, to me, the most difficult things when to change your life, you know. You don't have that social cohesion anymore. This helps, yeah, this truly helps.
14 นาทีต่อเกม กินเวลาสั้นๆ แค่1สัปดาห์ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่กลายเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของใครสักคนหนึ่ง สำหรับผมแล้ว ประเด็นหลักๆของการแข่งขัน Homeless World Cup ไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครชนะหรือว่าใครเป็นแชมป์ครับ แต่มันคือการมอบโอกาสให้กับคนคนหนึ่งได้เริ่มต้นใหม่และกลับมามองเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้งโดยที่มีฟุตบอลเป็นเครื่องมือ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้ชัดขึ้นยังไงดีครับ มันเหมือนกับว่าเมื่อราวๆ 1-2 ปีที่แล้ว คุณเคยเป็นเพียงแค่คนเหลวแหลกคนหนึ่ง ไม่มีใครรู้จักคุณ ไม่มีอะไรที่มีความหมายสำหรับชีวิตคุณทั้งนั้น คุณเคยไม่มีแม้กระทั่งบ้าน แล้วก็ตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินไปแบบผิดๆ หลังจากนั้นคุณก็อาจจะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอยากจะรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง อยากจะได้รับโอกาสที่ดี แต่คุณก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง และมองหามันจากที่ไหน ทว่าอยู่ดีๆ คุณก็ได้รับโอกาสเล็กๆ โอกาสหนึ่งที่มันมีชื่อว่า Homeless World Cup และก็ผลักดันคุณเข้าสู่สนามฟุตบอลในนามทีมชาติของตัวคุณเอง คุณเดินผ่านอุโมงค์เล็กๆ ที่มีแฟนบอลหลายร้อยคนที่ไม่เคยรู้จักคุณมาก่อน ปรบมือส่งเสียงเชียร์คุณกันเสียงดังลั่น ในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ย คุณจะไม่ได้ต้องการซาวดังลั่นระดับโลกแบบแอนฟิลด์คัมป์นู หรือว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับ เพราะเสียงปรบมือหลักหลายร้อยคนนี้มันมีความหมายกับนักกีฬาในการแข่งขันรายการนี้เยอะกว่านั้นมากๆ พวกเขาลงไปโชว์ฟอร์มในสนามเต็มที่ ได้ทำความรู้จักกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน บำบัดกันผ่านประสบการณ์ที่เคยทำผิดพลาดมาแตกต่างกัน ผู้คุมผู้ฝึกสอนแต่ละชาติ หรือคนจากองค์กรไม่แสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ ก็จะมีโอกาสได้สอบถามวิธีการ กระบวนการทำงานต่างๆ ที่จะช่วยให้ประเทศของตัวเองสามารถช่วยเหลือ homeless ในบ้านของพวกเขาได้มากขึ้น คราวนี้แต่ละชาติก็จะได้รู้วิธีการบริหารจัดการทีมฟุตบอลของคนไร้บ้านในแบบที่ไม่เหมือนกัน ตัวแทนจากสวิตเซอร์แลนด์อาจจะได้อะไรใหม่ๆ จากการทำงานของทีมจากอินเดีย คนจากแอฟริกาใต้อาจซึมซับวิธีการ run ทีมฟุตบอล homeless ของทีมจากอังกฤษ หรือว่าเหล่านักเตะทีมชาติบราซิลอาจจะสอน trick การเล่นฟุตบอลเจ๋งๆ ให้กับนักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย แล้วหลังจากนั้นพวกเขาเหล่านี้ก็จะเอาเคล็ดลับหรือกลยุทธ์ต่างๆ ไปปรับใช้กับตัวเองเพื่อให้ชาติของพวกเขาสามารถช่วยเหลือ homeless หรือว่าคนที่ไร้โอกาสได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักฟุตบอล homeless มากหน้าหลายตาตบเท้าเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ และส่งกำลังใจต่อๆกันไปเป็นวงกว้างครับ คุณจะได้เห็นเออร์มานซูเลมาน ผู้รักษาประตูที่ไม่มีเท้าตั้งแต่กำเนิดของอินโดนีเซีย โชว์ลีลาการเซฟประตูในแบบที่จะทำให้คุณทั้งทึ่งและซาบซึ้งไปพร้อมๆกัน คุณจะเห็นโรนาจาลส์ดอเทีย ผู้เล่นสาวทีมชาตินอร์เวย์ที่เคยติดทั้งเหล้าทั้งยา พลิกชะตาชีวิตที่เคยเหลวแหลกของตัวเองกลายเป็นตัวอย่างชั้นดีของทุกคน คุณจะเจอสาววัย 40 ที่ชื่ออีสเย่ เธอเคยเป็นคนไร้บ้านติดเชื้อ HIV แต่วันนี้เธอใส่ฮิญาบลงฟาดแข้งกับคู่แข่งทั้งชายและหญิงได้แบบไม่เป็นรอง แถมมันยังมีผู้รักษาประตูสุดคูลที่ปัจจุบันนี้แปลสภาพกลายเป็นตำนานแข้งของศึก Homeless World Cup ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เขามีชื่อว่ารูเอดี้คาลิน คุณลุง homeless มาดฮิปสเตอร์เจ้าของสมญานามแกนดาฟแห่งสวิตเซอร์แลนด์ที่ไม่ตัดผมมา 10 ปี และยังคงไม่คิดตัดมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือภาพคร่าวๆส่วนหนึ่งที่คุณจะได้เห็นใน Homeless World Cup ฮะ มันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่เตะแล้วจบๆไป แต่มันคือทัวร์นาเมนต์ที่หวังจะสร้างพลังให้กับนักเตะทั้งหญิงและชายทุกคนที่เข้าร่วม หลายๆ คนได้มีที่ทางชีวิตของตัวเอง หลายๆ คนกลายเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนฟุตบอล บ้างก็ได้เตะบอลอาชีพ บางคนเป็น advisor ให้คำแนะนำกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เคยเป็น homeless และหลงทางเหมือนกับพวกเขา ขณะที่หลายๆ คนก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเป็นครั้งแรกจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วเปลี่ยนมันเป็นแรงจูงใจในการไปพัฒนาตัวเองต่อ หรือประกอบอาชีพต่างๆ มากมาย ผมเคยมีโอกาสได้เดินทางไปสัมผัสบรรยากาศอีเวนต์กีฬาใหญ่ๆ มาบ้างเหมือนกันฮะ ไล่ตั้งแต่ซีเกมศึกฟุตบอลยูโร หรือการเข้าชมเกมพรีเมียร์ลีก แต่คราวนี้ถ้าเราไม่นับเรื่องเงินเรื่องความ popular จำนวนแฟนบอลหรือขนาดสนามเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมสามารถมองเห็นความยิ่งใหญ่ของ Homeless World Cup ได้ไม่ต่างอะไรกับศึกฟุตบอลโลกหรือว่าศึกยูโรเลยแม้แต่น้อยฮะ เผลอๆในบางแง่มันอาจจะดูยิ่งใหญ่และซื่อตรงต่อจิตวิญญาณของความเป็นฟุตบอลมากกว่าทัวร์นาเมนต์ดังๆเลยด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะมีโอกาสเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศการแข่งขันรายการนี้แบบจริงๆดูสักครั้ง มันน่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆครั้งหนึ่งเลยฮะ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เห็นประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ดูบ้าง เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยส่งทีมเข้าแข่งมาก่อนนะครับ และเราก็ยังไม่ได้เป็นหนึ่งใน partner จาก 80 กว่าประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วย แต่ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับองค์กรต่างๆในบ้านเราแล้วแหละครับ ว่าจะมองเห็นความสำคัญของการให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาสมากน้อยแค่ไหน
I was quite shy, timid person, wouldn't really go up to anyone. But now I'm happy, I talk to everyone. I've just changed a lot.
Some amazing people Inspirations, it's just, oh, it's crazy.
The Brazilians file past us, not even shaking our hands. And I'm like, okay, they're going to thrash us, and they didn't give us the courtesy of a handshake. But then they line up in front of us, bend down and say namaste. And that I think is, it just sums the entire thing up.
และนี่ก็คือฟุตบอลโลกของคนไร้บ้านครับ ใครที่อาจจะยังนึกถึง feel การแข่งขันรายการนี้ไม่ออกก็สามารถเปิดดูคลิปการแข่งขันหรือบรรยากาศต่างๆเพิ่มเติมกันได้ครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจมากๆก็คือหนังเรื่องใหม่ที่เพิ่งลงใน Netflix ที่มีชื่อว่า The Beautiful Games ที่สร้างขึ้นโดยมีแรงบันดาลใจจากการแข่งขันฟุตบอลโลกของคนไร้บ้านแบบเต็มๆเลยฮะ โดยเล่าถึงอดีตนักฟุตบอลดาวรุ่งชื่อดังคนหนึ่งที่ชีวิตตกต่ำจนถึงขั้นมีสถานะกลายเป็นคนไร้บ้านต้องนอนในรถทุกคืน แต่วันหนึ่งเขาก็ถูกชักจูงให้ลองเข้าร่วมการแข่งขัน Homeless World Cup ดู ก่อนมันจะกลายเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ถ้าว่างๆก็ลองเปิดดูกันเพิ่มเติมได้ฮะ และนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ That Football That Moment ด้วยครับ แล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ